สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวกวีหนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เสาไฟฟ้าบ้านไชย์พลเป็นของหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคำชะอี สั่งให้รื้อถอนย้ายมาติดตั้งนอกรั้ว เตือนให้ระวังหากจะทำอะไรกับทรัพย์สินของการไฟฟ้า ไม่มีใบเสร็จเสาไฟเป็นของหลวง คุณภานุพงษ์ทวีโคตรผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาคำชะอีบอกว่าไชย์พลไม่มีใบเสร็จค่าซื้อเสาไฟฟ้ามายืนยัน ตรวจสอบแล้วพบว่าเสาไฟฟ้าดังกล่าวเป็นของการไฟฟ้า ที่นำไปติดตั้งให้ไชย์พล เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านตามระเบียบของการไฟฟ้า เนื่องจากในช่วงนั้นมีคนร้องขอให้ช่วยเหลือไชย์พล เข้ามากันมาก ทั้งนี้ได้แจ้งให้ไชย์พลทราบแล้วว่าเสาไฟเป็นของหลวงและจะทำหนังสือแจ้งเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ โดยให้นายไชย์พล จัดการรื้อถอนเสาไฟฟ้าและย้ายมาติดตั้ง นอกรั้วบ้าน โดยไชย์พลต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด นอกจากนี้การไฟฟ้าจะตักเตือนไชย์พลให้ระวัง หากจะทำการใดๆที่เกี่ยวกับทรัพย์สินของการไฟฟ้าด้วย ทำไมเสาไปอยู่ในรั้วบ้าน เรื่องนี้คุณภานุพงศ์บอกว่าตรวจสอบแล้วพบว่า เสาไฟต้นดังกล่าวเป็นเสาสำรองติดตั้งเพื่อรับสายไฟจากเสาหลักดึงเข้าสู่บ้านไชย์พลอีกต่อหนึ่งเพราะบ้านไชย์พลเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ต่ำจึงต้องใช้เสาที่ไม่สูง ตอนติดตั้งเสาไฟ ในปีหกสามนั้นไชย์พลยังไม่ได้ล้อมรั้วและยังไม่ได้ต่อเติมบ้านเหมือนในปัจจุบันนี้ ทั้งนี้หากเป็นเสาไฟหลัก จุดที่ติดตั้งต้องอยู่ห่างจากกึ่งกลางถนนสิบห้าเมตร สำหรับทางหลวงชนบท แต่หากเป็นเสาไฟสำรองไม่จำเป็นต้องตั้งในแนวเขตเดียวกันกับเสาหลัก จึงทำให้เสาต้นนี้ ไปอยู่ในเขตบ้านไชย์พล ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าไชย์พลต่อเติมบ้านคร่อมเสาไฟได้ แสดงว่ามีการล้ำที่ดินหลวงหรือไม่นั้น ไม่สามารถตอบได้เนื่องจากเรื่องนี้ ไม่อยู่ในอำนาจของการไฟฟ้า คุณภานุพงศ์บอกว่าการไฟฟ้าเองก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ แต่เมื่อมีผู้ร้องเรียนเข้ามาจึงไปตรวจสอบเมื่อพบว่ามีการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ก็ต้องให้แก้ไข หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คุณสันทำสำเร็จ สร้างบรรทัดฐานให้สังคม ขอบคุณค่ะ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าอาจจะยังไม่ถูกใจหลายคนนะครับ แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยอะ คงต้องว่ากันต่อไป ขอบคุณที่ติดตามและสนับสนุนตลอดนะครับ ใช่ค่ะเกี่ยวข้องหลายฝ่ายจริงๆแค่นี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วค่ะ คนถัดไปบอกว่าแล้วไม่มีความผิดหรือคะ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าความผิดตักเตือนครับ ยังไม่ถึงกับมีโทษครับ ถ้าไม่ได้คุณสันเป็นกระบอกเสียง คนชั่วมันจะกลางขอบคุณมากนะคะ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าขอบคุณเช่นกันครับ ที่ช่วยกันไปเม้น ที่เพจการไฟฟ้า คนถัดไปบอกว่า ต้องขอบคุณเจ๊หยาดเพชรแกด้วยนะครับ ที่สุดเลยค่ะพี่ คุณหยาดเพชรความจริงคือความจริงไม่รู้จริงๆเหรอ เสาไฟฟ้ามันของหลวง งึดกับคนพวกนี้หลาย รู้เช่นเห็นชาติไอ้หัวขโมยของหลวง เขาชอบของฟรี สุดยอดค่ะคุณสัน อันนี้สิเป็นแบบอย่างที่ดีของจริง ไม่ใช่แบบไอ้จำเลยออกมาพูดอวดอ้างตัวว่าเป็นคนฉลาดเป็นแบบอย่างที่ดีตรงไหน คดีเพียบงงใจ ฮ่าฮ่าฮ่า เคลียร์ครับ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ผมก็ว่าเคลียร์นะครับสำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แต่เรื่องล้ำที่ดินหรือเปล่านี่สิครับน่าสงสัย เคยได้ยินมาว่าเป็นที่ดินปากเปล่าซื้อขายกันด้วยปากไม่มีเอกสารอะไรทั้งสิ้นใช้มือชี้เอาครับ ขอบคุณที่ตรงไปตรงมาเอาความจริงออกมาเปิดเผย ฟังหนูนาเยอรมันบอกกรมทางหลวงมาตรวจสอบรางวัดแล้วในวันนี้ วัดตั้งแต่สะพาน มาจนถึงบ้านมัน ขอเวลาสองวันในการตรวจสอบ คุณสันเช็คเรื่องนี้ได้ ไหมคะว่าจริงไหม เพราะพวกยูทูบเบอร์ ไม่มีการทำคลิปแบบด่วนๆเลย คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เลิกครับ ผมเห็นแวบๆว่ามีเจ้าหน้าที่มาวัดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวตามให้ครับ ลองเข้าไปฟังหนูนาเยอรมันตอนนี้ค่ะ ใช้คำว่าด่วนด่วนด่วน งานเข้า เน ลองไปฟังดูนะคะ ตามต่อเลยค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจ คุณสันสารต่อ จากเจ๊หยาดได้สุดยอดมาก คนอย่างพวกนี้มันไม่เคยได้เคยมี มันเลยแยกแยะความถูกต้องไม่ออก เหมือนที่เอาลูกมาทำคอนเทนต์ ร้อยวันพันปี ไม่เคยเห็นไอ้เด็กกระร้อยหมอยสองตัว พูดถึงน้องชมพู่เลย แต่แต่วันนี้ พ่อแม่ ผู้รักลูก ปานดวงใจ ก็ให้พวกเห็บหมัด พาลูกพูด รอกรมทางหลวงก่อนไหม เพื่อต้องทุบรั้วขยับกำแพง บ้าน ถอยไปเอง คุณสันตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ถ้าพบว่าผิดก็ต้องแก้ไขเลยครับ จบเรื่องไฟฟ้า ส่วนเรื่องที่ดิน ต้องแจ้งไปยังหน่วยงานที่ดิน เพื่อจะได้ออกมาตรวจสอบอีกทีหนึ่ง รางวัดทั้งแปลงไปเลย ยังไงก็คดีที่ดิน ที่ลุกล้ำ ที่ป่าสงวน ก็จะตัดสินในเร็วๆนี้แล้ว ขอชื่นชมการทำงานของท่านนะครับ ไอ้คู่ ชั่วผัวเมียคู่นี้สร้างแต่เรื่อง ไม่คิดทำมาหาแดก หางานให้เจ้าหน้าที่ตลอด เมื่อไหร่มันจะจบที่คุกสักที อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ